สวัสดีครับ พบกับรู้กันทันข่าวกันอีกแล้วครับสำหรับวันนี้ผมก็จะเอาข่าวดีเอามาประกาศบอกแก่พี่น้องทุกท่านนะครับว่าราชกิจจานุเบกษาประกาศเรื่องการสนับสนุนค่าทำศพผู้สูงอายุ 60 ปีขึ้นไปจะได้รับเงิน 3,000 บาทจากพม.โดยต้องยื่นคำขอภายใน 6 เดือนนับตั้งแต่วันที่ออกใบมรณบัตรเช็คหลักเกณฑ์การยื่นคำขอพร้อมเอกสารที่นี่ครบกันเลยนะครับก่อนอื่นไปฟังรายละเอียดต่างๆก็ช่วยกดและก็ติดตามให้ทางช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับเว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่ประกาศกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือพม.เรื่องการสนับสนุนการสงเคราะห์ในการจัดการศพตามประเพณีนั่นเองผู้สูงอายุที่เสียชีวิตจะได้รับค่าทำศพผู้สูงอายุ 60 ปีขึ้นไปต้องเข้าหลักเกณฑ์ดังต่อไปนี้เลยนะครับ 1 ก็คืออายุต้อง 60 ปีบริบูรณ์ขึ้นไป 2. สัญชาติไทย 3. ผู้สูงอายุที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแต่ผู้สูงอายุที่มีคุณสมบัติตามเกณฑ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐแต่ยังไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือยังไม่ได้ลงทะเบียนให้ผู้อำนวยการเขตหรือนายอำเภอหรือกำนันหรือผู้ใหญ่บ้านหรือนายกเทศมนตรีหรือนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหรือนายกเมืองพัทยาหรือประธานชุมชนเป็นผู้ออกหนังสือรับรองให้นะครับตามแบบที่อธิบดีกรมกิจการผู้สูงอายุกำหนดไว้นั่นเองครับ ค่าทำศพผู้สูงอายุ 60 ปีขึ้นไปในการประกาศรวมถึงผู้สูงอายุที่อยู่ในศูนย์พัฒนาจัดการสวัสดิการสังคมผู้สูงอายุสถานสงเคราะห์สถานดูแลสถานคุ้มครองหรือสถานใดๆของรัฐหรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่ดำเนินการในลักษณะเดียวกันซึ่งจัดการศพตามประเพณีโดยมูลนิธิสมาคมวัดมัสยิดโบสถ์ การยื่นคำขอเพื่อขอค่าทำศพผู้สูงอายุ 60 ปีขึ้นไปให้ผู้ที่ได้รับผิดชอบในการจัดการศพตามประเพณีรายนั้นยื่นคำขอในท้องที่ที่ผู้สูงอายุมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านหรือภูมิลำเนาในขณะถึงแก่ความตายในเขตกรุงเทพมหานครให้ยื่นคำขอที่สำนักงานเขต ส่วนต่างจังหวัดอื่นนั้นให้ยื่นคำขอที่สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดหรือที่ว่าการอำเภอหรือสำนักงานเทศบาลหรือที่ทำการองค์การบริหารส่วนตำบลหรือศาลาว่าการเมืองพัทยาแบบคำขอรับการสงเคราะห์ในการจัดการทำศพตามประเพณีให้เป็นไปตามที่อธิบดีกรมกิจการผู้สูงอายุกำหนดนั่นเองครับการยื่นคำขอพร้อมเอกสารที่ใช้ในการยื่น ผู้ยื่นคำขอค่าทำศพผู้สูงอายุ 60 ปีขึ้นไป ต้องยื่นคำขอภายใน 6 เดือนนะครับ นับตั้งแต่วันที่ออกใบมรณบัตรพร้อมเอกสารดังต่อไปนี้เลย 1 ก็คือใบมรณบัตรของผู้สูงอายุ 2 บัตรสวัสดิการแห่งรัฐของผู้สูงอายุ หรือหนังสือรับรองตามที่ข้อ 5 วงเล็บ 3 3 ก็คือบัตรประจำตัวประชาชนหรือบัตรอื่นที่ออกโดยหน่วยงานของรัฐที่มีรูปถ่ายและเลขบัตรประจำตัวประชาชนของผู้ยื่นคำขอ กรณีการจัดทำศพตามประเพณีโดยมูลนิธิสมาคมวัดมัสยิดโบสถ์ให้แนบหนังสือแสดงการจดทะเบียนหรืออนุญาตให้สร้างจัดตั้งหรือดำเนินงานมูลนิธิสมาคมวัดมัสยิดโบสถ์มาด้วยนั่นเอง 4 ก็คือสมุดบัญชีหรือเลขที่บัญชีธนาคารของผู้ยื่นคำขอเว้นแต่ประสงค์จะขอรับเงินสดให้ดำเนินการตามระเบียบของทางราชการ 5 ก็คือหนังสือรับรองเป็นผู้รับผิดชอบในการจัดการทำศพตามประเพณีซึ่งออกโดยบุคคลตามข้อ 5 วงเล็บ 3 หรือหัวหน้าหน่วยงานตามข้อ 5 วรรค 2 สำหรับกรณีผู้สูงอายุในสถานสงเคราะห์ทั้งนี้ผู้ยื่นคำขอและผู้รับรองต้องไม่เป็นบุคคลคนเดียวกันแบบหนังสือรับรองให้เป็นไปตามที่อธิบดีกรมกิจการผู้สูงอายุกำหนดนั่นเองทั้งนี้ตั้งแต่ช่วงเดือนตุลาคม 2564 ถึงพฤษภาคม 2565 มีผู้ขอรับค่าทำศพผู้สูงอายุ 60 ปีขึ้นไปแล้วจำนวนกว่า 93,127 รายเป็นเงิน 279.38 ล้านบาทนั่นเองครับนี่ก็คือข่าวดีสำหรับเงินที่จะช่วยเหลือกับผู้สูงอายุที่เสียชีวิตนั่นเองครับขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมและก็รับฟังคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกดติดตามให้กับผู้สนับสนุนและก็จัดทำในครั้งนี้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ